สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราเหมือนเดิมเหมือนเคยครับ วันนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้อง มาดู เจ้าตัวเล็กใจใหญ่ของผมครับ เป็นรถไถ เก่านอกญี่ปุ่น รุ่น คูโบต้า L2002 ครับ วันนี้มาตีดินแบบแห้งๆนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปรถไถกันนี่เมื่อพ่อแม่พี่น้องพอเหมือนแล้วครับนะครับวันนี้ตีแบบจ้าๆไปก่อนนะครับ โรตารี่1 เมตร 40ครับนะครับตีแบบจ้าๆแบบเนียนๆไปก่อนแล้วครับ ตีแบบช้าๆไปก่อนนะครับรอบแรกนะครับ รถคันนี้แล้วครับผมก็ใช้ ไถนาน้ำปั่นนาน้ำนะครับนี่ครับ ไถนาแห้งนะครับทีนี้กับนาแห้งปั่นดินแห้งนะครับ รอบแรกก็เอา จ้าๆไปก่อนครับ ให้พอหน้าตากันก่อนนะครับ รถเก่านอกญี่ปุ่นนะครับจะมีแรงชุดดีนะครับ รถคันนี้ผมใจมา4 ปีกว่าแล้วครับ เรื่องซ่อมนี่บ่ได้ซ่อมเลยนะครับบ่มีปัญหาครับ เป็นรถ2เพลานะครับ เป็นรถเพลาเดียวนะครับก็ล้อหลังครับ ล้อหน้านี่ก็เป็นล้อประคองไปนะครับ เป็นรถเพลาเดียวครับ ครับค่อยๆตีไปนะครับ บางคนถามว่าไถนาน้ำได้ก็ ปั่นนาน้ำได้ก็นะครับ วันนี้ปั่นนาน้ำได้ไถนาน้ำได้ครับนี่ครับที่นาของผมเนี่ยเกือบ10 ไร่นะครับ ขอใจรถกันนี่แหละครับในการไถในการปั่นนะครับ นะครับส่วนพริกเนี่ยก็ใจรถกันนี่ไถครับไถปั่นนะครับขึ้นห้อง ทำแปลงนะครับขอใจรถกันนี่แหละครับ นะครับมันจะย้อนแสงนะครับพอสวมหน้าครับเสียงนี่เงียบๆเลยนะครับ ฟังเสียงครับ ครับเอารอบแรกค่อยๆตีไปก่อนนะครับ โรตารี่อย่างใหญ่เลยนะครับ1 เมตร 40 เซนครับ HL 1401นะครับ เอาละครับ โฉมหน้าครับเสียงเงียบครับแรงฉุดดีนะครับ ก็หน้าตาครับ หน้าตาก็เป็นจี้นะครับ คันนี้ผมซื้อมาบ่ถึงแสนนะครับแต่ใจแบบคุ้มค่าแล้วครับ แต่ก็บ่ได้ไปรับจ้างที่ไหนนะครับ ก็เอามาใจภายในครัวเรือนนะครับ ไถนาเจ้าของเองไถสวนเจ้าของเอง แล้วติดชุด ตัดหญ้าด้วยนะครับ ติดชุดตัดหญ้า ซื้อชุดตัดหญ้ามาความกว้าง1 เมตร 15 เซนนะครับก็มาติด ใช่ครับคันนี้แหละครับ ครับรอบแรกค่อยๆไปก่อนนะครับ นะครับนี่แค่รอบแรกนะครับ แล้วครับ ละเอียด ต่างครับยังตีไม่ได้ปั้นเนี่ยนะครับตีไม่ได้ตีเดียวนะครับ นี่ตีแคบนะครับ นะแคบครับไปแล้วครับไปแล้วครับนี่ครับพอที่ตีมานะครับนะครับ ธรรมดาของรถ เก่านอกญี่ปุ่นนะครับจะมีแรงชุดดีครับ แรงชุดหมายความว่าการลากนี่ครับ ส่วนใหญ่จะมีแรงชุดดีแต่ความเร็วนี่อาจจะ บ่ค่อยเร็วตัวไหนนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ว่าเขาใจภายในครัวเรือนของเขานะครับบ่ได้ใจไปรับจ้างนะครับ ถ้าไปรับจ้างก็คงบ่ไหวนะครับเพราะว่ารถมีขนาด20 แรงครับ ไถนาของเขาครับเอาก็ไถหลายๆรอบนะครับ แบบว่าเขาบ่ต้องได้จ้างนะครับมีเวลาก็ไถเลยครับ นี่ครับสวนพริกนี่ก็ใจรถกันนี่แหละครับไถนะครับ ไถแล้วก็ยกร่องทำแปลงนะครับ ครับพอสมนากันใกล้ๆครับ นี่ครับบอกกับคนครับอยู่ครับ นี่เป็นโรตารี่เข้านอกญี่ปุ่นกันนะครับ ของเข้านอกญี่ปุ่นครับ จะบอ นักนะครับจะเบาครับรถก็จะรถทำงานก็เบานะครับ รถทำงานเบาก็แต่ตีดินนี่ละเอียดนะครับ ตีดินละเอียดเลยครับนี่ครับ พอนะครับนี่ เพราะว่า เล็บตีดินยาวครับ เอาไปเลยครับไปเลย ขอบคุณขอบคุณ นะครับอยู่มุมกว้างๆดูนะครับ นี่ครับพอครับพอดินจะตีออกมารอบแรกนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับพ่อพี่น้องครับ โอเคสบายสบายเลยครับ เอาถอยมาครับถอยมา นี่ครับพอโรตารี่ครับ โรตารี่นี่จะเบานะครับ ดูสิเดี๋ยว ปั่นมาครับ ห่างๆครับแต่ตีดินละเอียดเลยครับเอาวางไปเลยครับนี่ครับพอครับ ครับ เพราะว่าตีนาแคบครับค่อยๆตีไปครับ นาไฮ่นี่บ่กว้างครับ แคบๆ ถ้าจะใจ๊เกียร์เร็วก็ได้นะครับ แต่ตีนาแคบครับ ก็เลยใจ๊ขับแบบจ้าๆ ไปครับ นี่ครับ ดูการถอยก็เร็วนะครับ บ่ได้จ้าเลยนะครับ เอาละครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ คลิปนี้ตี้ปาป้อแม่ปี้น้องมาฮู้จักกับรถไถของผมนะครับ ซึ่งเป๋นคูโบต้า L2002 เป๋นรถเก่านอกญี่ปุ่น เป๋นรถเพลาเดียวนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังครับ ล้อหน้าประคองไปนะครับ วันนี้มาตีดินแบบแห้งๆ หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นนะครับ ผมก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุ๊ผู้จุ๊คนนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะใดก็จะบ่ลืมกด Subscribe กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งผมสิครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ